ครับสวัสดีครับเจ๊รัตน์
สวัสดีค่ะ
ชายน้อยมาเฮ็ดงานกับเจ๊รัตน์เป็นมื้อแรกได้มื้อนี้นะ
มือแรกได้เพิ่นมาเป็นพนักงานอู่ประสิทธิ์โชคการช่างโดยตรงมือแรกฝ่ายหยังฝ่ายขาย
เป็นพนักงาน ครับ แต่กี้ แต่กี้ก็บ่เคยอันนั้นบ่บ่เคยอันนี้มาเฮ็ดงานนำจักเทื่อเนาะมีแต่มาถ่ายเล่นๆเนาะ
แม่น แม่น
บัดเทื่อนี้ก็เจ๊รัตน์ก็ให้มาเฮ็ดงานนำบัดเทื่อนี้ก็ผมเองผมก็เฮาสิได้ตอบปัญหาที่กับพี่น้องผู้ที่เพิ่นมีปัญหากับรถเกี่ยวโทรมาหลายหลายเด้
แม่น
บัดเทื่อนี้ผมก็บ่ได้รู้หยังซุอย่างเนาะก็ถือโอกาสมาอยู่ใกล้ช่างเด่นก็สิได้ตอบปัญหาพี่น้องนำ
ค่ะ
อ่าผู้ใดพี่น้องที่มีปัญหาแล้วก็จั่งค่อยโทรมาเนาะเจ๊เนาะ
โทรมาได้ค่ะโทรมาสอบถามเจรัตน์ใส่หน่อยได้อ่า
เออ เออบัดบัดบางเทื่อนี่ก็ผู้ใดที่อะไรที่หาบ่ได้น่ะเจ๊
มามาสิพามาเบิ่ง
บางบางโตนี่ก็
อ่าทั้งอูแม่นทั้งอูผลิตขายล่ะ
จะแม่นหายาก อืม แต่ว่าเรามีเครื่องตัด
อันแนะนำโต๊ะเฮ็ดงานใส่หน่อยกันเลยนี่
อืมนี่แหละครับจักสิได้เพิ่นให้นั่งเทิงโต๊ะเด้นี่
นั่งทางธุรการ นั่งทางธุรการเนี่ยคนงามเลย
นั่งเทิงโต๊ะพู้นล่ะครับนี่
อืม
อันนี้เป็น
ใบปัดข้าว
ใช้เครื่องตัดเลเซอร์
แมน
ตัด
ค่ะ
เรียบเนียนครับพี่น้อง
สแตนเลสนะซีมิลค่ะ
อันนี้เพิ่นสั่งมาบ่
ค่ะ
ของของไผก่อนเนี่ยเอาไปเอาส่งร้านได้เจ้เนี่ย
ว่าได้ปะ
ได้ได้เอา
อ๋อพญายบุญโฮมสำนึกรักบ้านเกิด
ห้อยเราสิบ่ฟ้องเราบ่ฮะ
บ่ฟ้องดอก
นี่นี่ไปซื้อในเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้ไปก็บ่แพงปานใดบ่แล้วแต่เพิ่นสิขายแล้วเนาะส่งให้เพิ่นแล้ว
ค่ะแล้วเพิ่นสิขายอันนี้คือทรงค่ะ
อืม อืม
มีหลายอย่างค่ะ
ผู้ใดที่หาอะไรตัวใดที่มันมันบ่มีหามันหายาก
กะ กะสั่งมาได้ทางอูคือกัน
ก็เอาแบบเอาหยังมาเจ๊เนาะเจ๊เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครื่องตัดเลเซอร์บัดเทื่อนี้ไปสิหาว่าตั๋ว
ค่ะ แมน อ่า แมนค่ะ
นี่ครับพี่น้องนี่ใส่เครื่องตัดเลเซอร์อันนี้มันมันเป็นอันที่ว่าเขาว่าเล็บมันน่ะว่าเจ้าเจ๊เนาะ
แมนแมน
นี่อันนี้ก็ตัดตัดขายคือกันครับนี่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็สั่งหลายเนาะเจ๊เนาะตัวนี้สั่ง
สั่งหลายค่ะ
เฮาก็ก็ไปซื้อตามร้านค้าเพิ่นก็ได้เนาะ
อ่า แมนคือคือร้านค้าเพิ่นได้
อืมมันก็บ่ได้แพงได้หยัง
อันนี้คือคือพื้นสกรูนะคะ
อันนี้พื้นสกรู
คือคือตัดตัดพื้นที่อยู่พื้นสกรูหนึ่งสองอะนะ
โอ้เพื่อเพื่อเพื่อนปิดสกรูนั่นแต่ว่ามันบ่ได้โค้งเนาะ
แมนก็คือ ยังไม่ได้โค้ง
จั่งสิเอาไปโค้ง
ก็คือตัดเลเซอร์แล้วออกแบบตัดเลเซอร์เจาะหูอย่างเรียบร้อยแล้วส่วนตัวนี้ก็คือพื้นปาก
อืม โอ้แต่ พื้นปาก
พื้นปาก
เอาไปขันน็อตใส่เลยตินี่เนาะเจ๊เนาะ
แมนก็คือยังไม่ได้โค้งตัวนี้เดี๋ยวทาง
อืม
ร้านเขาก็จะเอาไปโค้ง
เอาเอามันมีหม้องให้ใส่น็อตเรียบร้อยแล้ว
แมนมีให้เรียบร้อย
บ่บ่ต้องไปเชื่อมคือเก่า
แมน ค่ะ
ขันน็อตใส่โลดบัดนี้
ถูกต้องค่ะ
สแตนเลสหนาๆครับพี่น้องนี่
สแตนเลสหนาสามมิลค่ะ
นี่ใส่จนอันนี้ลูกบวชก็ยังสิบ่สอดอยู่นี่
ค่ะ แมน
นี่ครับเครื่องเครื่องตัดเลเซอร์
ค่ะ
จักล้านเจ๊เครื่องนี้นะ
ตกล้านสอง
ผ่อนหมดแล้วบ่
ยังบ่เบิด
ยังยังผ่อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่
ยังผ่อนอยู่เพราะเพิ่งผ่อนได้ครึ่งนึง
เพิ่งผ่อนได้ครึ่งหนึ่งครับนี่เดี๋ยวพี่น้องสั่งงานมาหลายๆก็สิหมดไวอยู่ดอกนี่ครับ
อ่า
นำเข้ามาจากประเทศ
ประเทศตัวนี้บอก
เอ่อ
อ่า
ประเทศใดเนี่ย
ตัวนี้ของจีนของ เกาหลีนี่ล่ะก็ได้
ของอืมนี่ครับ เครื่องตัดเลเซอร์ครับพี่น้องครับ เอาไว้สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ที่ที่หาอะไร อืมมีหมดอะพวกอันนี้เนี่ยอันนี้ก็
อันนี้ขอบตู้นวด
ครับนี่
ก็คืออ่านตัดเลเซอร์ตัดหยังเราเฮ็ด marking ไว้แล้วแล้วก็เสือไปพับ
ผู้ผู้ใดที่อยากให้ส่งให้ก็
ส่งได้ค่ะ
ก็อันนี้โทรโทรมาก็สิส่งให้
อันนี้ก็ตะแกรง
อันนี้ตะแกรงซิ่งครับนี่
ตะแกรง ค่ะ
ผู้ใดอยากได้จักหนนี่โทรมาครับ
ค่ะอยากได้แบบใดผลิตให้
ตะแกรงซิ่งอยากได้แบบใดนี่อยากได้จักหน
ผลิต ค่ะ
อยากเอาใหญ่ส่ำใดนี่
ค่ะ
สแตนเลสหนาๆครับนี่
สแตนเลสสั่งตรงจากอยู่กรุงเทพ
อันนี้ก็เกี่ยวเกี่ยวดันครับตัวนี้เกี่ยวดันร้อยห้านี่ขึ้นเองนี่การการผลิตนี่มันต้องเฮ็ดขึ้นมาทีละลูกเนาะเจ้นี่
แม่น
นี่มันมันบ่ได้แม่นว่ามันสิมีเครื่องเฮ็ดแล้วก็มันสิออกมาเลยเด้เนาะเจ้เราต้องมาเฮ็ดทีละลูกบางเทื่อนี่มันก็มีปัญหานั่นล่ะมันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกลูกเนาะเจ้
งานงาน handmade งานฝีมือ
อืม อืม
มันก็ต้องมีปัญหาแน่
มันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกลูกแล้วเราก็ยอมรับเนาะ
แมนมันบ่แม่นงานบอกแมน
อืม
งานบอกก็ยังผิดพลาด
อืมเราก็ยอมรับอยู่ว่ามันมันบ่ได้เต็มร้อยทุกลูกแต่ว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
เรารับประกันก็คือรับประกัน
รับประกันค่ะ
อืม
ทุกลูกคือเรารับประกัน
รับประกันคือรับประกันเด้อพี่น้อง
เอ่อก็คือถ้าเกิดปัญหาอย่างให้โทรเข้ามา
โทรเข้ามาครับ
โทรเข้ามาโทรโทรมาเอ่อ
อืม
หาเจหรือหาช่าง
คันคันแม่นมันมันพันสมมุติว่าเอาไปเกี่ยวแล้วมันมันพันต้นข้าวแม่นบ่
อ่า ก็คือ
เราก็สิแนะนำให้อืม
แนะนำให้อันดับแรกคือถ่ายคลิปมา
อืม
โทรมาหา โทรมาหาเจหรือธุรการหรือไส้น้อยต่อไป
อะอัน อืม
มันพันแบบใดถ่ายคลิปมา
ผมเว้าอี เว้าอีหลีเจ้มันบ่ได้เป็นนำเกี่ยวหรอกมันเป็นในส่วนอื่นของรถ
แมน
แล้วก็มันอาจสิเป็นนำเกี่ยวแหน่เดี๋ยวเราสิอันนี้แนะนำไปดอกเราก็อืม
คือ ใช่ โซ่ การปรับตั้งโซ่
อืม
อ่า โซ่คางโซ่คางฝากบันได
บันไดบันได บันไดหมด
อ่าโซ่ข้อ
อืม
มันเป็นไปได้เบิด
ครับ
แล้วก็ลูกเตะ ลูกอ่าตัวกดสายพานอยู่ข้างตู้
อืม ครับ อืม
มันมีเบิดน่ะ
ของของมันเฮ็ดงานร่วมกันเนาะ
ส่วน ใช่ใช่
มันมันต้องสมบูรณ์หมด
แมนบางคนบ่เข้าใจกะไม่ต้องบอกว่าเกี่ยวดันพันคอเกี่ยวนะ
เอา
มันบ่แมนน่ะนะคุณต้องไปเช็ครถสภาพรถคุณก่อนนะนะ
<laughs> เอา บ่แม่นว่าเอาเกี่ยวดันไปใส่แล้วมันสิดีรถมันบ่แม่นเดะเนาะ
แมน แมน
มันก็ต้องเบิ่งรถเบิ่งอันนี้อุปกรณ์ในรถเรานำเดะ
เออ ค่ะ ค่ะ
อืม
บาดไปแล้วเพราะว่าตรงนี้คุณก็บ่เคยเช็คน้ำมัน
อืม
หยอดจักเทื่อ
อืมครับอืม
อ่าบ่เคยให้มันติงจักเทื่อตัวกดสายพากสายพานหยังบันไดโศกก็อยู่พี่
อืม บัดนี้สิถามช่างเด่นจะพี่น้องจะแม่นเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นก็มีปัญหาสช่างเด่นครับมาเป็นพระเอกให้แหน่อันพี่น้องเพิ่นเกิดปัญหาอันนี้เพิ่นว่าใส่เกี่ยวดันไปแล้วมันก็พันเพิ่นว่าเกี่ยวดันพันคอเพิ่นว่า
ได้จักตัว ได้
มันเป็นจั่งใดมันจั่งพันเดี๋ยวนี้อือมันเกิดจากอิหยังครับนี่
มันพันบ่ครับมันพัน ถ้าถ้าเกี่ยวดันที่ที่คนที่ที่ทางอู่แต่ละอู่ที่ทำออกมาคือตอนเพิ่นให้สังเกตว่าตอนใส่ทีแรกมันพันบ่
อา อืม
บ่แม่นว่าใส่ไปสองปีแล้วมันพันมาโทษเกี่ยวดันมันมันบ่แม่น
ครับ
ถ้าถ้าเกี่ยวดันมันพันเพราะเกี่ยวดันมันจะพันตั้งแต่เริ่มต้น หลังจากที่เขาปรับตั้งค่าแล้วเรียบ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเขาตั้งค่าใดๆก็คือตั้งบ่ได้กับพันคือเก่าอันนั้นคือเป็นที่เกี่ยวดัน
อ อันนี้ อ อันนี้เป็นลักษณะอาการที่หนึ่งเนาะ
อาการที่หนึ่งให้เขา
ก็คือใช้ใช้มาสองปีแล้ว ปีที่สามพัน
พันกับต้องมีหนึ่งระดับลูกป้อนบ่ได้
เออ อืม บะ บัดเทื่อสิมาโทษเกลียว เกลียวบ่ได้แล้วมันมันบ่แม่นแล้วมันคนละส่วนแล้ว
มันมันบ่เกี่ยวครับมันมันมันบ่เกี่ยว บางครั้งนี่เวลาเราใช้งานไปน่ะอ่าเกี่ยวดันมันอาจจะมีเกินเกิดการซึกการหยังแล้วพวกพื้นพวกหยังนั้นมันค่ามันเปลี่ยน
อืม ครับ
ค่ามันเปลี่ยนเราต้องมาตั้งหาค่ามันใหม่เด้ครับ
พื้นที่มันบุบ มันบุ้ม มันหยังน่ะมันบ่เรียบแม่นบ่ช่างเด่น
แม่นครับ เพราะว่านิสัยของเกี่ยวดันมันสิมักพื้นเรียบๆ
โอ๊ย เกลียวหยังมันก็มักพื้นเรียบเรียบมันนั่นแหล้วมันมัน
เออ นิสัยมันน่ะอันดับต้นๆเลยมันใช้งานง่ายอยู่แต่มันก็ปรับปรับเวลาเราปรับค่ามันสิค่อนข้างจุกจิกแหน่จักหน่อยหนึ่ง
อืม บัด บัดเทื่อนี้มันอีกอาการหนึ่งก็คือ เราเอาไปใส่แล้วเพิ่น บัดเวลาเพิ่นเอาไปเกี่ยวน่ะมัน มัน มันก็ อั่น มันพัน มันพันมันก็ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับ อั่น ส่วนประกอบอย่างอื่นนำ
แม่นครับมันบ่แม่นว่าอยู่มันมีมันมันสิมีอยู่สองจุดครับที่ที่มันสัมผัสกันกับเกี่ยวดันก็มี
เออ อืม อืม
นิ้วกวักนิ้วกวักนิ้วกวักมันต้องกวักเข้าส่งต่อเข้าเกี่ยวดันเกี่ยวดันมันจะส่งต่อขึ้นคอลำเลียงก็คืออีกตัวนึงก็คือตรงตรงตรงบันไดครับตรงบันไดตรงลูกป้อมหนึ่งระดับระดับบันไดสูงเกินไปมันก็พัน
ครับ อืม บะอัน อันอัน บันไดตัวบันไดมันเนาะ อืม อืม บัด
ต่ำเกินไปมันก็ติดคอ
อัน บัน บันไดโค้งโค้งก็ ก็พันเป็นคือกัน
เป็นครับ โดยเฉพาะเจอไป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 โดยเฉพาะไปเจอเข้าล้ม
แค้นอาการแค้นกับอาการพันนี่ อือ เออ
ถ้าระดับตัวนั้นบ่ได้พันครับเกี่ยวของผมกับพันคือกันถ้าระดับตัวนั้นบ่ได้
ข้าวล้มบัดยาวแนวนี้แหล้วเนาะ
แม่นครับกับอีกตัวนึงนะครับเวลาเห็ดข้อสปริงน่ะอ่าบางค่ายหรือบางเจ้าหรือเพิ่นจะตัดย่นเข้าไปลึกๆย่นเข้าไปลึกๆมันมันจะพันนะครับเพราะว่า
อืม ครับ อือ ๆ ๆ อันลูกป้อนมันนั่นบ่
ลูกป้อนมันห่างห่างห่างจากเกี่ยวดันเกินไป
เออมันมัน ห่างใบเกี่ยวโอ้
มันก็เปรียบเสมือนกับคนคนส่งต่อของให้กันแล้วส่งบ่ถึงมันต้องตีกลับมาก่อน
อืม
เพื่อที่จะวนกลับไปใหม่ในระหว่างที่มันวนกลับไปใหม่ตัวทั้งส่งมาก็ส่งมันบ่ครับมันก็เลยเป็นม้วน
อะอัน อันตัวบันไดมันนี่
ม้วนติดกัน
มันดึง ดึงบ่ได้ ดึงดึงบ่ถึงต้นข้าว
แม่นครับ แม่นครับแม่นมันดึงบ่ถึงต้นเข้า
มัน มันดึงบ่ถึงมันก็บ่ไปแหล้ว มันก็คาอยู่ในเกลียวนี่แหล้วบัดนี้ติ
แม่นครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆว่ามันดันไปแล้วมันมันบ่มีทางที่จะไหลออกมันก็เลยต้องม้วนกลับ
อืม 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 บ่ บ่แค้นก็พัน
แม่นมันสิเป็นลักษณะให้ไปเบิ่งในจุดนี้ครับ
อืม อืม
บ่ว่าเกี่ยวดันของค่ายใดก็ได้
ครับมัน มันบ่แม่นว่า อันนี้เราใส่เกลียวดันไปแล้วมันก็สิดีโลด มันก็บ่แม่น เราต้องเบิ่งรถเรานำเดะ
บ่ครับมันต้องเบิ่งปัจจัยตัวอื่นนำเด้ครับมันบ่แม่นว่า
อืม
อ่าไอ้ เป็นเป็นโรคนึงไปไปไปแก้จุดนึงแล้วมันจะหายไปทั้งหมดมันมันบ่แม่น
เออ อืม แต่กี้ผมก็บ่เข้าใจดอกช่างเด่น ผมก็ มัน มันพันกับมันแค้น แต่กี้รถผม ผมก็บ่เคยมีรถจักเทื่อเนาะ
เออ ครับ
บัดเทื่อนี้ เอา อั่นเพิ่นว่าเสริมใบเกี่ยวน่ะ เสริมเลยผมตัดจนซอด
<chuckles>
ปาดแล้วปาดอีก ค่ำมายามใดก็ปาด
ครับ
องศามันบ่ได้ว่าซั้นว่าต่อใบเกี่ยว
ครับ
เพิ่นว่าเกี่ยวดันก็ดันให้เพิ่นนั่นล่ะ ผมก็บ่รู้ บัดเทื่อนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนสิเกี่ยวข้าวแล้วล่ะปีนั้นน่ะ ผมขี้คร้านตึง ตึงโซ่มัน มันตึงได้ มันสิตึงอยู่ประมาณสี่ห้าเทื่อพู้นเดะมื้อหนึ่งน่ะ มันจักไปอยู่ไสตึงแล้วก็ดาย
ครับ
ไปซื้อโซ่ใหม่มาใส่รถกับบันไดว่าซั้น ไป เอ่อ
เจ้า
เซาเป็นตั้งแต่มื้อนั้นช่างเด่น
ก็นั่นแหละครับ คือระดับมันบ่ได้
เออ บัดเทื่อนี้ผมจั่งรู้ว่ามันบ่ได้ อาการพันอาการแค้นนี่มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับเกี่ยวอย่างเดียวเดะนี่
บ่บ่บ่ซั้นทางทางโรงงานของคูโบต้าเพิ่นสิกำหนดค่าต่างๆมาว่าเอ่อแบบแบบต่างๆนะตรวจเช็คทุกๆวันตรวจเช็คทุกหนึ่งอาทิตย์แบบเนี้ยมันจะมีค่าในการปรับตั้งของมันอยู่
อืม อือ อืม
ของที่แต่ละอู่ที่เฮ็ดไปที่งานตกแต่งมันก็มีการปรับตั้งค่าคือกันครับ
อืมครับ
บางอย่าง
อั่น รถเกี่ยวนี่มันต้องทำงานร่วมกันหมดเดะครับพี่น้องครับ
แม่นครับมันมันเป็นระบบกลไกที่ทำงานร่วมกันแล้วก็บางจุดก็หมุนเร็วบางจุดก็ทำงานหนัก
อืม มันต้องสมสมบูรณ์
เมาเฮาเฮาต้องเช็ครถนะครับ คือคนขับเนี่ยต้องต้องสังเกตว่าตอนที่ช่างเขาไปติดตั้งในอุปกรณ์ตกแต่งให้เนี่ย
อืม
ที่แรกนี่ตอนเขาทดสอบคือเกี่ยวง่าย
อืม อืม
เจ้าของเกี่ยวไปอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันเริ่มมีปัญหาเกี่ยวบ่คักในมือน่ะนั่นแหละคือปัญหาของมันว่าค่าบางอย่างมันอาจจะหนี
บะ บาง บางเทื่อมัน มันก็บ่ทันได้เป็นหยัง แต่ว่าเราอยากให้มันดีกว่านี้จักหน่อยก็ไปหมุนมันเดะบัดนี้น่ะ
แม่แม่น แม่นครับเฮาเฮาต้องเที่ยวเฮาเฮาต้องสังเกตได้ครับ
อืม เออ
จุดนี้
โอ้ เอา เอามันอีกจักหน่อยกันนะไปไป
เอออย่าอย่าไปเข้าใจว่า
บาดเทื่อมันเพี้ยนแม่นบ่ บัด
แม่น
บาดเทื่อมันเกิดปัญหามาเจ้าของว่ามันเป็นนำตัวนี้แล้วเอามาหมุนคืนแล้วมันบ่เป็นเดะบัดนี้
ส่วนส่วนส่วนมากนะที่ผมเจอนะลูกค้าจะไปตายจุดใดหนึ่งอ่าการตั้งนิ้วกับไอ้พวกบันไดนี่แหละ
อืม อืม ครับ
ที่มันพันมันพันน่ะ
อืม
คือเพิ่นบ่เข้าใจเฮาบอกว่าให้ไปเฮ็ดตัวนี้เพิ่นมามาเถียงเฮาอีกเดะมันบ่แม่นเพราะว่า
บัดเทื่อนี้ผมรู้คักแล้ว บัด ผมว่ามัน มันเป็นนำบันได บางคนก็บ่อยากเชื่อเดะมันเกี่ยวกันบ่เพิ่นว่า
ครับ ครับ
เออ <chuckles> ที่แท้เราบอก เราบอกไปแล้ว มันมี มันเกี่ยวกันบ่ อันนี้มันพันอยู่ในเกลียว มันบ่ได้พันในบันไดเพิ่นว่า
มันมันเกี่ยวกับอีกตัวหนึ่งตัวติดคอ
<chuckles>
ติดคอสังเกตดีๆนะ
ครับ อืม
เวลาโซ่คอเราลำเลียงขึ้นไปปุ๊บ สังเกตว่าฟางมันจะย้อนกลับคืนมา
ครับ
ย้อนคล้ายๆว่าฟางย้อนย้อนกลับออกมาทางทางเข้าน่ะ นั่นก็คือตัวใบเกี่ยวลูกนวดกับอันนั้นมันมันสิสัมพันธ์กันบางคนบอกว่าติดมันติดไปนำกันทั้งหมดนี่คือคือบ่สังเกตจุดบางทีช่างเฮาก็อ่าตอบให้บ่ได้คือกัน
อืม เดี๋ยวปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเราจะค่อยเฮ็ดเป็นคลิปสั้นสั้นขึ้นมาเนาะแล้วนี้มันจั่งบ่ลืม
แม่นแม่นครับต้องครับ
ตัวนี้เอาไปคร่าวๆซะก่อน
คร่าวๆแค่นี้แหละเกี่ยวดันนะมันบ่ค่อยมี
อืมนี่ครับ เกี่ยวดันครับ
มันบ่ค่อยมีปัญหาดอกถ้าเกี่ยวดันได้แล้ว
นี่ เกี่ยวดันอู่ประสิทธิโชคการช่างนี่สิ
ส่วนมากของผมนะจะจะเจอในกรณีนี้แหละเจอดู
นี่ครับหน้าแป้นหน้าหยังนี่มันสิบ่ค่อยแตก
ครับ
ของของอู่ประสิทธิโชคการช่างนี่มีมีเลขพร้อมเด้นี่ผู้ใดอยากเอามาขายคืนก็ขายได้ครับ
ตัวนี้เป็นสองชั้นนะครับ
นี่มัน
ครับสองชั้นผมผมผมแม่นว่าครับอยู่นี่ชั้นเดียวซ้อนสองตัวนะครับ
อืม อ่า บ่แม่นสองตัวแบบนั้นเด้อครับนี่
ครับสองจุดนะครับ
มันสิค้ำปลายปลายเพลากับค้ำหัวมัน
เพราะว่าทั้งทั้งอู้เห็ดตั้งแต่เกี่ยวรุ่นแรกที่ว่าเป็นสองชั้นแบบนี้
อืม อืม ข้างข้างในมันจะเป็นลูกปืนเนาะช่างเด่นเนาะอืม
ครับกล้ารับประกันเลยหน้าแผ่นหมดที่บ่ขาดแน่นอน
บ่บ่บ่มีแตกนะครับนี่
ครับ
ก็เลยกล้ารับประกัน
ครับกล้ารับประกันเลย
ใครแม่นใส่เต็นนี่นี่ก็บ่มีไผรับประกันละ
ครับใบเกียวนี้กล้ากล้ารับประกันเพราะว่าไปทดสอบเกี่ยวข้าวโพดแล้วสองปีพันพันกว่าไร่แล้วคือใบบวิดแน่นอน
บ่ บ่บ่ล่มง่ายปานนั้น
ครับนอล้มครับ
อืมรับประกันให้อีก
ครับรับประกัน
นี่ครับพี่น้อง
คือไส้เกี่ยวดันพันไร่นี่คืออุ่นใจได้เลย
อุ่นใจได้เลยครับ
ครับ
นี่ข้างนี้ก็สองชั้นนี่
สองครับ
นี่ชั้นหน้ากับข้างในนี่
เบอร์ครับตัวนี้
เบิ่งห้อยเสื่อมนี่ครับนี่
ตัวนี้ตัวนี้ไอ้เครื่องต่อครับเป็นกองร้อยห้า
เป็นของร้อยห้านี่ตัวมันอันนี้สแตนเลสมันบ่ถึง
จะจะเรียกบ่ถึงครับจะต้องต่อ
มันก็เลยต้องต้องได้ต่อแต่ว่าถ้าเป็นของเจ็ดสิบนี่บ่ได้ต่อเนาะ
ครับ ครับบ่ได้ต่อครับตัวนี้ห้อยต่อใช้การก้อนต่อตัวนี้
อืม อืม อืมครับพามาเบิ่งเกี่ยวดันอู่ประสิทธิโชคครับแล้วก็งานเป็นงานเกี่ยวกับงานตัดงานหยังต่างๆครับอืมอะไรตัวใดที่หาบ่มีหาหยังยากก็โทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวช่างเด่นเสียให้เฮ็ดได้ทุกอย่างครับอยู่อู่ประสิทธิโชคการช่างจบแน่นอน
ขึ้นไป ครับ จบแน่นอนครับ
มานี่ครับเอาคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ